ดูนี่เส้นลายมือเธอ รู้ไหมว่าเส้นลายมือนี่หมายถึงอะไร มันหมายถึง ดวงเธอน่ะต้องแต่งสองหน
อย่ากังวลไปเลยคุณกันวาตี เทวีคงจะยินดีกับคุณ ก็เลยประทานพรให้ เพราะอย่างนั้นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผ้าหล่นมาคลุมไหล่ของลูกสาวคุณทั้งสามคน
สุมานเองก็เลยโดนผ้าคลุมไปด้วย แต่นี่จะให้สุมานแต่งอีกรอบเหรอ
ทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างชี้ไปที่การแต่งงานใหม่หมดเลยทำไม เพราะแม่ตุลสี ไม่รู้ต่อไปมีอะไรรออยู่ แต่ฉันขอร้องอย่างเดียว ฉันถูกชะตาลิขิตมาให้แต่งกับระวี ฉันก็แต่งแล้ว และตอนนี้ฉันมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น ฉันอยากเรียน เอ็ม บี เอ ให้จบ และช่วยเหลือครอบครัวของเรา เพราะงั้นได้โปรด อย่าให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกเลย ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง